ปีนี้ตั้งแต่ลูกพี่เริ่มมากลับมาเล่นระบบเสียงเวทีเนี่ยมันแตกต่างกับระบบรถแห่ยังไงครับ
แตกต่างกันมาไหนโทนเสียงหรืออะไรกระท่อม
แบบความยากความง่ายความท้าทายอย่างเงี้ยครับ
โอ้มันก็แตกต่างกระท่อม ไม่ว่าจะเป็นทางด้านโทนเสียง
ครับ
แล้วก็ ทางด้านการติดตั้ง
ครับ
ทางด้านพื้นที่ในการทำงานโอ้เป็นอะไรที่ยากมากนะกระท่อมในการทำแต่ละอย่างเนี่ยอย่างรถแห่
ครับ
รถแห่ที่พี่ทำเนี่ย โทนกับเวทีมันคนละโทนเลยกระท่อม อย่างรถแห่ ยืนเต้นใช่ไหมกระท่อมแต่เวที
ครับ
นั่งฟังเห็นไหมล่ะมันมันแค่นี้มันก็มีความแตกต่างกันมากแล้ว
ครับ
ในการทำระบบ ทีนี้รถแห่ ของเราคือ หนึ่งวะตู้กลางเป็นใบเดียวจบไม่ใช่รถแห่ของเราคือตู้กลางใบเดียวจบใช่ไหมล่ะแต่เวทีตู้กลางต้องหลายใบก็เลยมีระบบเน็ตบุง
ครับ
network เข้ามาเยอะเหมือนกันสำหรับพี่เวทีพี่ก็ทำโอ้
ครับ
น่าจะสี่ปีแล้วที่ไม่ได้ทำแต่ก็มีเวทีเครื่องเสียงเอกซาวเหมือนกัน
อืม ครับครับ
ปีนี้พี่ก็เลยทำเวทีก็เลยทำกลางตัวใหม่ออกมา
ครับ
กลางนี่ถือว่าได้ผลตอบรับดีมากกระท่อมไม่ว่าจะเป็นทางด้านเวทีไว้ไทยรถแห่ก็ สั่งมาแล้วหนึ่งชุดสำหรับงานเวทีของเขาลงภาคกลางครับดนตรีไทยรถแห่ทีนี้โทนเสียงนะกระท่อมเป็นโทนเป็นสิ่งที่สำคัญมากคือโทนเสียงรถแห่กับเวทีมันคนละแบบกันกระท่อมโทนเสียงรถแห่ดัง
ครับ ครับ
ดังคือดังปื๊ดไปเลยเข้าใจไหมโทนเสียงเวทีดังแต่ต้องอุ่นเข้าใจว่าอุ่นไหมแบบฟังง่ายฟังสบายฟังแบบเคลียร์
ครับครับ อ๋อ
คือเอาง่ายเลยสมมติว่าเสียง หนึ่งเค บนรถแห่เห็นไหมเสียง
ครับ
หนึ่ง เค ความถี่บนรถเคบนรถแห่ ดังแบบกัดหู แต่เสียงบนบนตู้ตัวเนี้ย หนึ่ง เค มันต้องหวานเห็นไหมแค่ความถี่เดียวกันอ่ะมันก็คนละแบบแล้ว
ครับครับ อืม
เช่น horn อ่ะดัง หนึ่ง เค อย่างเงี้ยแหลมดัง หนึ่ง เค อย่างเงี้ยมันก็ดังคนละแบบเหมือนกันเออ
ครับ
เพราะว่าเราต้องทำโทนให้สมดุลเหมือนกัน อย่างนี้ตู้ใบใหม่ที่พี่ออกแบบเนี่ยคือต้องการหลายอย่างอ่ะต้องการอยากให้ได้เสียงที่สมบูรณ์ดังไกลแล้วก็ละมุนทั้งความดังแล้วก็ความชัดอยู่ในเดียวกัน
ครับ
เลยมีตัวนี้ออกมา ทีนี้โจทย์ความยากของเวทีคือ พื้นที่เห็นไหมพื้นที่ในการแสดงแต่ละที่ไม่เหมือนกัน
ครับครับ
เราก็ต้องพยายามจูน ให้มันอยู่ในโทนกลางสุดใช่ไหมได้ไหมกระท่อมจูนให้มันอยู่โทนกลางมากที่สุดอะ
อืม
แบบว่าเออวันนี้เอาลงอาจจะมีเวทีลงติดบ้านติดตู้เงินฝั่งเดียวเงี้ย
ครับ
ก็เป็นหนึ่งโจทย์ที่ลำบาก แล้วก็เวทีมีความลึกซึ้งกว่ารถแห่เยอะนะกระท่อมเพราะว่าเขาได้ติดตั้งที่เคลื่อนย้ายตลอดเนี่ยจุดนี้แหละเป็นจุดที่สำคัญมากที่สุด
อืม
ในการ mark สายการเก็บสายจุดนี้สำคัญมากที่สุดเลยนะบนบนเวทีอ่ะแต่ก่อนไม่ทำเวทีอ่ะลูกน้องเอาเสียงกลางไปต่อใส่แหลมปุ๊บแหลมขาดเรียบร้อย
ครับ ครับ อืม
เนี่ยจุดนี้เราต้องทำให้ ลูกค้ามาต้องทำให้ลูกค้าต่อสายงานที่สุดอย่างตู้ใบเนี้ย
ครับ
ซิลิคอนเข้ารูเดียวเห็นไหมล่ะเข้ารูเดียว
ครับ
มันไปด้วยเสียงกลางและ mid low ไปด้วยเลยสำหรับตู้ใบเนี้ย
อืม
ทีนี้ การทำฟังก์ชันก็หลายอย่างกระท่อมอย่างอย่างเวทีเนี่ยอย่างอย่างรถแห่เนาะรถแห่มันเป็นอย่างนี้เนาะ
ครับ
หน้าตรงนี้กระท่อมยิงตรงเลยทีนี้เวที ตู้มันก็จะเป็นอย่างนี้ลายเลขอย่างนี้กระท่อมเนี่ยตู้เป็นลายเลขอย่างนี้กระท่อมนี่นี่นี่ในเวที
ครับ
คันยากอยู่ตรงนี้ทีนี้เราจัดการจัด delay อันนี้ อันนี้เนี่ยเห็นไหม delay ก็สามช่วงแล้ว
ครับ
คือจุดนี้แหละเราต้องทำให้ลูกค้าต่อถูกกันได้ถ้าเป็น system มันใหญ่อย่างตัวเนี้ยเราก็เปิดแรงไปเลยนี่แรงแรงไปเลยเพื่อให้ตกเพื่อให้คนอยู่ไกลได้ยินเห็นไหมคิดว่าไหมกระท่อมเนี่ยอย่างตัวเนี้ยเราก็ตกอย่างเนี้ย
ครับ อ๋อ
volume ของเสียงเราก็ต้องลดด้วยนะกระท่อม
ครับ
คือต้องลดความดังกันด้วยคิดออกไหมอืม
ครับครับครับ
อย่างตัวใกล้เนี่ยเราก็ตกเนี่ยเราลดความดังลงด้วย เพราะว่าถ้าสามช่วงเนี้ยเปิดเท่ากันบนเนี่ย คนนั่งเนี่ยหูดับ นี่นี่นี่คือคือหนึ่งโจทย์ของเวทีแต่รถแห่ไม่มีอะไรเพราะว่ารถแห่
อ๋อ
ยิงตรงอย่างเดียวเพราะว่าหนึ่งคนฟัง
ครับ
อยู่ที่ทางรถแห่ไม่สามารถทำอย่างนี้ได้นี่คือข้อดีของระบบเวทีอืมแต่การทำงานก็ยากมากขึ้นเป็นโจทย์ที่ โอ้พี่บอกเลยว่ายากงานเวทีเพราะว่าคนฟังเยอะแล้วก็ เก็บรายละเอียดเยอะคือว่าง่ายกระท่อมการนั่งฟังเนี่ย มันจะเก็บรายละเอียดกว่ายืนฟังเยอะอย่างรถแห่เต้นว่าแต่เบสตึกตึกตึกกลางแหลมจึ๊ดจึ๊ดก็หูแรงแล้วแต่เวทีคนนั่งคิดดูนั่ง
ครับ
นั่งเฉยๆแล้วเขาจะวิเคราะห์ความถี่เฮ้ย อันนี้มาหรือเปล่าวะมาหรือเปล่าวะเสียงเนี่ย
อืม
แล้วก็เวทีมันก็เป็นตั้งตู้สองข้างนี่กระท่อมเนี่ยตู้สองข้างเนี้ย นี่จุดจุดหลักของเวทีเลยตู้สองข้างเนี้ยนี่
ครับ
นี่เราต้องลดจุดบอด ของเสียงให้เยอะมากที่สุดเพราะว่าอะไรกระท่อมเพราะว่าอยู่ mix ตรงกลางคนอยู่นี่ไหมเนี่ยมือ mix อย่างเนี้ยเสียงมาอย่างเงี้ยอยู่กลางแรงเกี่ยวไหมทีนี้
ครับ
ถ้าคนฟังตรงเนี้ยมันจะบอดเพราะว่าอะไรกระท่อมรู้ไหมเพราะว่าตู้ฝั่งนี้มาก่อนตู้นี้มาทีหลังทำให้เกิดจุดบอด
อืม
นี่หนึ่งจุดที่ที่เราต้องแก้การแก้เห็นหมอลำอะไรวงเขาใช้นะแก้ก็คือเขามีการหน่วง delay ข้างหนึ่ง
ครับ
หน่วง delay ข้างใดข้างหนึ่งอ่ะ แต่จุดตรงกลางเนี่ยเบสจะไม่หนานะเพราะว่าเขาเขาเฉลี่ย
ครับ
phase ออกข้างนอกงี้เนี่ยที่พี่ไปยืนยืนยืนฟังระบบเวทีหมอลำเรื่องใหญ่หลายวงที่พี่ทำเขาจะเบี่ยง
ครับครับ
phase ออกคือเอาง่ายอ่ะ delay ไม่ได้อยู่จุดกลางเขาเบี่ยงออกเพื่อทำให้เสียงด้านข้างนี่บอดน้อยลง แต่ข้อเสียมันก็มือ mix mix ยาก
ครับ
มันจะเป็นแบบ กวนหูและหลอนหูตรงกลางอ่ะ แต่ความคิดพี่แต่มันก็ดีนะก็ต้องมันมันเสียแค่ตรงนี้เนี่ย แต่ตรงนี้ดีหมดเนี่ยมันมันก็มีทั้งข้อดีและข้อเสีย
อืม
นี่แหละสำหรับสำหรับการท้าทายบนเวทีอืม
ก็ก็คือให้มันมีจุดบอดน้อยที่สุดใช่ไหมครับ
ใช่ใช่คือตู้อะไรก็บอดหมดก็ท่อมบอกเลยถ้าตั้งอย่างเงี้ย
ครับ
ถ้าเวทีคอนเสิร์ตไหมเขาจะเรียงตู้แต่ เวทีฟังถึงฟังอันนั้นไม่บอด
ครับ
แต่เรามีเวลาไหนทำอ่ะ คือปัญหาเวทีอย่างเราอ่ะเวลาตั้งก็วันต่อวันเห็นไหมนี่แค่พูดแค่เล็กน้อยนะกระท่อมทางด้านทางด้านเวทีเนี่ยอืมแต่งานเวทีเนี่ยพี่ก็มีคนมาช่วยคือมาช่วยพี่ในการในการดันในการไปเซตระบบอะไรประมาณนี้ถ้าพี่ดูคนเดียวก็ไม่ไหว
นั่นแหละครับ ครับ อื ม ครับ ครับ
พี่ก็ใช้ผู้เชี่ยวชาญมาช่วยอีก เพื่อทำการ set up ระบบให้สมบูรณ์นี่คือคือจุดที่สำคัญมากเลย เพราะว่าบางงานเวทีเนี่ยเราต้องอาศัยประสบการณ์
ครับ
ส่วนใหญ่ประสบการณ์ในการทำงาน อย่างประสบการณ์รถแห่พี่เนี่ยพี่จูนรถแห่มาเป็นพันคันอ่ะแค่ตั้งให้ปุ๊บพี่ก็เห็นแล้วว่าทำไงมาเลยใช่ไหมล่ะแต่คนประสบการณ์เรื่องเวทีพี่เอาของมาช่วย
อืม ครับ
ช่วยเพื่อยัดความรู้ใส่หัวพี่ในการพัฒนาสินค้าเข้าไปมากขึ้น
ครับครับ
ไม่ว่าจะเป็นการจูนระบบการเล่นระบบเนี่ยก็มีมาช่วยพี่อีกหนึ่งคน เพื่อทำการจูนระบบได้มีความมาตรฐานมากขึ้น
ครับ
เป็น system ที่สมบูรณ์มากขึ้นอืม
อืม
นี่จะประมาณนี้กระท่อม ตั้งแต่ทำตู้เวทีแม่กระท่อมเนี่ยโอ้โหลูกค้าโทรมาเต็มเลย
ตอน
คือต้องการตู้ต้องการอะไรประมาณเนี้ย
ตอนนี้ตั้งราคาตั้งอะไรหรือยังครับ
ราคายังไม่ตั้งขอ
อืม
ขอเซตให้มันผ่านก่อนคืออาจจะมีการเปลี่ยนแปลงลำโพงนิดหน่อยเออเปลี่ยนแปลงแหลมนิดหน่อยประมาณเนี้ย
ครับครับ ครับ
ราคาเลยยังไม่ได้ล็อกไงนี่นี่คือคือหนึ่งจุดสำหรับตัวเนี้ยอืมก็ฝากด้วยครับ
อืม
เจอกันเร็วๆนี้กับระบบเอกซาวในงานเวทีรับรองว่า กลางชัดเบสแน่น เพราะอะไรกระท่อมเพราะว่า system ตัวเนี้ยตู้เบสยกเกรดเราขึ้นมาเพื่อลูกค้าทุกแขนง
อืม
สามารถซื้อสินค้าเราได้หมดไม่ว่าเป็น รถแห่เราก็ทำ
ครับ
หนังกลางแปลงโอ้ก็ทำเครื่องเสียงบ้านก็ทำเครื่องเสียงฟังในบ้านก็ทำ
ครับ
เครื่องเสียงหมอลำซิ่งก็มี ทีนี้เครื่องเสียงหมอลำเรื่อง ต้องมีแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์
ครับ
ครับ เจอกันเร็วๆนี้ครับ กับเอกซาวด์ on tour ทั่วโลกครับผมคุณครับผม ทั่วโลกไปแล้ว
<laughs> ตลก